โอเคครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะวันนี้เราจะมาลุยโลก Minecraft กันนะครับผมครับนี่คือ บ้านที่ผมกับลูกชายเนี่ยได้สร้างขึ้นมานะครับล่าสุดนี่เอาให้ดูฮะ ก็จะประมาณ นี้นะฮะก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนที่ จะเป็นหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ พอเปิดประตูไปปุ๊บ ทางนั้นก็จะเป็นทางที่เราสามารถที่จะขุดไปเหมืองได้นะฮะแล้วก็ทางนี้จะเป็นทางที่ออกมาสู่โลกข้างนอก นั่นเองนะครับ อย่างที่เห็นนะนี่ลูกชายผมมาแล้วเมลบี้1 2 3
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเมลเบิร์น โอเค นะฮะล่าสุดเนี่ยก็คือสร้างกันยังแบบ ธรรมดาธรรมดามากๆนะฮะอุปกรณ์เนี่ยยังไม่ได้มีอะไรล้ำๆเลยนะฮะอันนี้ก็คือสร้างกันเล่นๆนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนจริงๆแล้วจะมีหลานๆอีก2คนมาด้วยฮะเราก็เลยวางไว้4เตียงกันเลยนะครับผม เลยมาจากห้องนอนเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแค่ พวกของ คราฟเผาอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เปิดออกไปก็จะเป็นระเบียงนี่ที่ผมแอบทำมาให้ลูกชายก็คือจะเป็นระเบียงกระจกนั่นเองนะฮะเอาไว้ดูวิวข้างนอกได้ด้วย นะครับผม ในบ้านเราจะมีหมาทั้งหมด3ตัวไม่รู้ว่ามาทำไมแล้วก็ไม่รู้ว่า
มันเคยตีมันด้วย
อย่าไปยุ่งกับมันเลยแล้วกันนะฮะไป ซึ่ง เราจะมาต่อเติมบ้านกันอย่างที่บอกครับเมลเบิร์นวันนี้ ปีอยากจะมาทำตัวฟาร์มข้างนอกนะครับนี่ ยังทำไม่เสร็จเลยมีแค่นี้เองเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้เมลเบิร์นช่วยก็คือช่วยทำเจ้าฟาร์มตรงนี้แหละแล้วก็เราจะมาคอยดูกันอีกทีว่าเราจะมาเลี้ยงตัวอะไรกันดี
ปะปี
ครับ
มันเปลี่ยนห้องกระจกที่มันเป็นพื้นหินกลายเป็นพื้นดินได้ไหม มันจะปลูกต้นไม้อะ
ได้นะจริงๆแล้วอ่ะถ้าอยากทำเป็นพื้นดินก็ได้แต่ เอ้ย มันเริ่มมืดแล้วหรือยัง แต่ว่าอย่าเพิ่งทำตอนนี้เลยดีไหม เดี๋ยวไว้เราค่อยทำตอนที่เราทำฟาร์มตรงนี้เสร็จก่อนดีไหม
แต่มันต้องใช้ไม้
ไปเบิ้ลอย่างที่บอกไปช่วยปีทำฟาร์มหน่อยปียังไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มจากอะไรเลยครับจริงๆผมก็เป็นมือใหม่ในเกมนี้นะฮะ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่า ควรจะทำอะไรก่อนอะไรหลังนะครับใครมีคำแนะนำดีๆเนี่ยรบกวนด้วยจริงๆนะครับมือใหม่มากๆนะครับสำหรับของผมเนี่ย ผมรู้สึกอยากไปตัด ไม้ตรงนู้นจัง
ไม่มีไม้
ใช่หลักๆแล้วรู้สึกว่าไม้เนี่ย เป็นอะไรที่ หลายๆคนต้องการมากๆนะครับอุ้ยแต่ว่าตะวันจะตกดินแล้ว เอ้ยเจ้าไก่ขอเนื้อก่อนได้เปล่า เรียบร้อยฮะ แย่แล้วฮะผมต้องรีบกลับไปดีกว่าครับเพราะว่า
มันเห็นชื่อปีอยู่ด้วย
ตอนนี้ตะวันกำลังจะตกดินแล้วแล้วก็ถ้าเข้าสู่ช่วงกลางคืนเนี่ย ใน Minecraft เนี่ยจะค่อนข้าง น่ากลัวมากๆนะฮะ ก็แทบจะหมดวันไปอีกแล้วนะครับสำหรับวันแรกนะฮะยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับผมทั้งผมแล้วก็ลูกชายเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะเข้านอนกันคืนนี้ก่อนนะฮะและเช้าวันใหม่เนี่ยเราจะไปลุยหาวัตถุดิบในการมาต่อเติมเจ้าส่วนที่จะเป็นฟาร์มของเรากันนะครับก็นั่นแหละฮะยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงเลยด้วยซ้ำนะฮะเป็นมือใหม่กันทั้งคู่นะครับยังไงก็เอาใจช่วยกันละกันนะครับ โอเค
ปี
มาแล้วฮะเช้าวันใหม่นะฮะไปเราเริ่มภารกิจเราเลยดีกว่าโดยที่
ขอเนื้อ 3 อันหน่อย ปีขอเนื้อสัก 3 อัน
ภารกิจเราเนี่ยจะต้อง ไปหาไม้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ไปหาไม้ก่อนละ
ปะปีขอเนื้อหน่อย3 อันก่อนไป
ฮะ
ต้องขอเนื้อก่อน3 อัน
มีอยู่3อันพอดีเลยเอาไป2อันก่อนแล้วกัน
อุ้ย skeleton
แบ่งกันครับ
เฮ้ย skeleton
เจอไม้แล้วฮะเดี๋ยวรีบตัดก่อนครับ เป็นอะไรที่จำเป็นมากๆนะครับ กลัวจะกลับบ้านไม่ถูกนะครับเนี่ย
เฮ้ยกระเต่า ค่ะ เฮ้ย ขุดทรายดีกว่า
โอเค หลังจากนั้นนะฮะตัวผมและก็ลูกชายนะฮะก็ไล่ฟาร์มไม้กันรัวๆนะครับโดยที่เจ้าลูกชายเนี่ยก็จะแบ่งหน้าที่นะฮะไปทำการจับสัตว์นะฮะหรือว่าไปหาสัตว์มาเพื่อที่จะเข้ามาอยู่ในฟาร์มเรานั่นเองนะครับผมก็เป็นการทำงานที่แบ่งกันนะฮะระหว่างที่ตัดไม้ไปด้วยก็อาจจะแวะไปเด็ดดอกไม้บ้างไปสำรวจถ้ำบ้างนะฮะจนอาจจะกลับบ้านกันไม่ถูกเลยทีเดียว นี่คือ บ้านเราอยู่ไหนวะ
ไม่ปีหันไปข้างขวา
จากการหมูนะฮะต้องการเนื้อนะฮะโอเคขอบคุณมาก
ปีหันไปข้างขวาก่อน
หลังจากที่งมอยู่ในโลกนี้ตั้งนานนะฮะหลงทิศหลงทางกันมั่วซั่วไปหมดนะในที่สุดก็หาทางกลับบ้านเจอจนได้นะครับพอถึงบ้านเนี่ยก็มาคราฟอุปกรณ์นะฮะอย่างเช่นพวกรั้วนะฮะพวกไฟเพิ่มเติมนะฮะที่จะทำฟาร์มต่อไปนะฮะอีกทั้งเรายังต้องไปนั่งหาวิธีนะฮะที่จะจับสัตว์มาอยู่ในฟาร์มของเราอีกด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้กันสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็ได้ทำการมอบหมายให้ลูกชายนะฮะเป็นคนจัดการเรื่องการจับสัตว์มาอยู่ในฟาร์มนั่นเองนะครับ
ปี
โอเค
รถมาขุดตรงไหนอ่ะ
แล้วเรา ประเด็นคือแล้วเราจะจับหมูกับ พวกวัวเนี่ยมาอยู่ในคอกของเราได้ยังไงครับ
นี่ปี ต้องใช้นี่
ปะปีให้เบิ้ลเป็นคนจับ
ไปขอหน่อยหนึ่งอัน
อันไหน
ไอ้ที่มันให้ไปอ่ะ
อันไหนอะ เนี่ยเหรอ
ใช่
อ่ะ เก็บไปเลยครับนั่นแหละครับ
งั้นเดี๋ยวเบิ้ลไปล่างมาให้
ได้เลย อยากได้แบบ หลายๆตัวหน่อยนะครับ หมดไปอีกหนึ่งวันอีกแล้วนะครับกับฟาร์มของพวกเรานะสองพ่อลูกเนี่ยยังไม่ค่อยไปไหนเลยฮะ พวกเราเนี่ยเป็นมือใหม่นะครับสำหรับคนที่ดูอยู่เนี่ยก็ได้โปรดเข้าใจพวกเราด้วยละกันนะครับไปครับลุยต่อฮะภารกิจเรายังไม่จบเพียงเท่านี้แน่นอน เราจะต้องทำให้มันสำเร็จจนได้นะครับ อย่างที่บอกว่าตอนนี้รู้สึกว่าไม้ไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มีความเป็นไปได้มากเลยว่าอาจจะต้องไปหาไม้มาเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมเนี่ย จะไปหาไม้เพิ่มนะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะ ทำตรงนี้ให้มันดูดีๆหน่อยนะ หลังจากนั้นพวกเรานะฮะสองพ่อลูกก็ได้แบ่งหน้าที่กันนะครับผมโดยส่วนตัวผมเนี่ยก็อย่างที่บอกไปฮะหาวัตถุดิบนะฮะในการทำรั้วเพิ่มเติมส่วนเจ้าลูกชายเนี่ยฮะเจ้าเมลเบิร์นเนี่ยก็ได้ทำการไปจับสัตว์มาอยู่ในฟาร์มของเรานั่นเองโดยสัตว์ตัวแรกที่เมลเบิร์นเล็งไว้จะเป็นแกะนะครับผมแล้วก็ตัวที่ฟาร์มที่2เนี่ยเราคิดว่าเราจะทำ2ฟาร์มนะครับส่วนฟาร์มที่2เนี่ยเราเล็งไว้ว่าน่าจะเป็นวัวนะครับเดี๋ยวดูกันว่ามันจะเป็นยังไงขุด ทำรั้วครับ
อ้าวพี่จะใช้ไม้อย่างนั้นเลยเหรอ
อ่ะ
พี่ใช้บล็อกไม้อ๋อ
โอ้ยไม่ต้องปักทอสขนาดนี้ครับเดี๋ยวปีทำให้ดีกว่าให้มันดูสวย อ้าวออกไม่ได้
ใช่ปีตรงนั้นมันออกไม่ได้อยู่แล้ว
โอเค ครับก็หลังจากที่เรานะฮะได้ทำฟาร์มแกะเสร็จเนี่ยก็อย่างที่บอกครับลูกชายได้จับวัวมานะฮะซึ่งหน้าที่ของผมเนี่ยก็คือทำคอกวัวนะฮะหลังจากที่ทำคอกวัวเสร็จเนี่ยทางผมเองอ่ะก็ได้ตกแต่งคอกสักนิดนึงนะให้มันดูดีนะครับผมระยะเวลาที่พวกเราใช้เนี่ยอาจจะใช้หลายวันแล้วก็มากกว่าคนทั่วไปนะครับเพราะว่าพวกเราเป็นมือใหม่กันจริงๆแต่อย่างน้อยๆเนี่ยครับผมก็ได้ใช้เวลาเล่นเกมกับลูกชายนะครับเพลิดเพลินนะครับแล้วเราก็มีความสุขในการสร้างบ้านต่อเติมฟาร์มของเราไปด้วยกันนะครับและผลของความพยายามนะฮะที่พวกเราอุตส่าห์ทำกันมาก็เห็นผลเป็นแบบภาพนี้กันเลยครับนี่ฮะ จากที่เห็นนะครับฟาร์มเราก็เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะฮะ นี่ โอ้โห วันนี้ฮะเราก็ได้ทำฟาร์มแกะแล้วก็ฟาร์มวัวมานะครับ แล้วก็คิดว่าในอนาคตอยากจะทำฟาร์มหมูแล้วก็ฟาร์มไก่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงว่าอาจจะต้องไปศึกษาวิธีการเล่นของ Minecraft ให้เยอะขึ้นกว่านี้เรื่องของรายละเอียดในการตกแต่งนะฮะล่าสุดเนี่ยก็ตกแต่งได้ประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ดูอยู่แล้วชอบนะฮะคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บาย